สวัสดีค่ะวันนี้หนูก็จะมากินแซลมอนดองกับแมงกะพรุน แมงกะพรุนหัวกระสุนนะคะ ที่หั่นมาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือหั่นมาแล้วเพราะว่ากลัวยัดใส่ปากไม่ได้นะคะ แล้วก็มี แมงกะพรุนน้ำมันงาในเซเว่นนะคะ แล้วก็มีผัก มีอันนี้ไว้ซดนะคะ และนี่ก็คือมีพ่อหนูที่มันนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ พ่อบ๊ายบายกล้องเลยค่ะ โอเคพ่อเป็น introvert นะคะ
แก้วแตกเหรอ
ใช่ เรามาเริ่มกินกันเลยค่ะไม่ต้องไปสนใจ ไหนอะ <laughs> อย่างแรกนะคะ เราก็ต้องเอาผักอันนี้นะคะ ขึ้น เราขอลองชิมอันนี้ก่อนนะคะ ความจริงเราเคยกินไปแล้วแต่ยังไม่เคยกินแบบดองนะคะ ไม่รู้ว่าเค็มหรือว่าอะไรนะคะ มีความ หวานหวานหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าน้ำดองมันมีความหวานนะคะ อันนี้นะคะแมงกะพรุนนี่นะคะ อันนี้หนูไม่เคยกินเลยนะ แซลมอนยังพอเคยกิน อันนี้ยังไม่เคยกินเลยทุกคน มา ไม่รู้ว่ามันอร่อยไหมนะคะ ซื้อมากินคู่กันนะคะ ลองชิมก่อน อร่อยมาก มันมีความแบบว่า เย็นๆกรึบๆนะทุกคน เพราะว่ามันแบบเย็นๆอะ ต่อไป signature layer custom ของเรานะคะ แพลนกล้องค่ะ แซลมอนค่ะ แซลมอน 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 แซลมอนนะคะ นี่เลย พ่อเรากินแซ่บมากทุกคน นี่นะคะ ก็ใช้ช้อนอันนี้เนี่ยนะคะ ในการตัก มันขึ้นมานะคะ แซ่บแซ่บแซ่บทุกคน โอ้โห เป็นไงน้ำลายไหลกันไปได้ อร่อยมากทุกคน คือแบบนี่คือเป็นมื้อที่แบบอร่อยมาก มา นี่ แบบซีซอนนะคะ มือสั่น มือสั่นทุกคน ตอนนี้คือแบบมือสั่นมากๆ คือเราเคี้ยวให้มันเป็นเสียงไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าไม่มีไมค์ค่ะ คืออันเนี้ย ถือว่าถูกใจเราเลยนะ คือมันแบบ มันมีความแบบเผ็ดๆ เล็กๆ อะ ขอจบกับคำว่าสามคำนะคะ อร่อยมากมาก อันนี้สี่คำแหละ บ๊ายบาย